One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมของตกแต่งบ้านนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ตกแต่งในบ้านหรือว่าตกแต่งสวนนะคะ สวยงามมากนะคะ สินค้าหลากหลายค่ะทุกคนค่ะ นู่นค่ะ มีเป็นเซตๆให้เราเลือกเลยนะคะ อยากจะเอาเซตแบบไหน เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เยอะมากค่ะ หลากหลายอย่างมากค่ะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ ของตกแต่งบ้านทั้งหลายเลยนะคะ สำหรับคนชอบตกแต่งในบ้านนะคะ สไตล์นู้นสไตล์นี้นะคะ ข้าวของเครื่องใช้โอ้ย เยอะมากค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ